ครับ ต่อไปจะเป็นการ test ชุด Power Pack 12 โวลต์ DC นะครับ โดย ชุด control ไฟฟ้า 12 โวลต์ DC ใช้รีเลย์หน่วงเวลานะครับ ก็กดปุ่มแดงจะสตาร์ทปั๊มนะครับ ตอนนี้ pressure เป็น0นะครับ ก็คือเราจะสตาร์ทปั๊มด้วยปุ่มแดง ปั๊มทำงาน pressure ก็ขึ้นประมาณ 70 หรือ 80 นะครับ ปั๊มดับนับเวลาหน่วงถอยหลัง pressure ยังค้างอยู่นะครับ ตอนขาลง เราก็จ่ายไฟเข้าคอยตัวนี้นะครับ กดปุ่ม สีดำนะครับ มี pressure ตก น้ำมันก็ไหลกลับถังมาครับผม โอเค